ยกสูงนะมือซ้ายยกสูงนะครับคอนเทน6นะง2พร้อม3 4กางแขนนิดนึงงดจับไม้ดีๆนะพร้อม5มาดีอ่4 1 3 4 1อย่าลืมยกมือซ้าย มือสายระวังมือฉาป้ายวันนี้ขอบความค5 อันนี้คือแพทเทิร์นที่6นะครับต่อไปเดี๋ยวดูแพทเทิร์นเจ็